มาครับคุณผู้ชม ไมล์แค่ ห้าหมื่นสามพัน โลครับ กับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันสิบเก้า ฮะตัวรองท็อปสีขาวๆ สวยๆ แบบนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันสี่ร้อย ใครมองหา Vios อยู่คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเดิมทั้งคันนะครับ ออปชั่นฟังก์ชันของตัวรองท็อปแบบจัดเต็มครับ จอทัชสกรีน แอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะ เบาะเป็นหนังเรียบร้อยแบบนี้นะครับ สวยๆ เลยคุณผู้ชมห้ามพลาดเลย คิว ซี Part ครับ รถคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรก ครบทุกหมื่นโลหมื่นโลหมื่นโลเลย พี่ๆท่านไหนที่มองหา Vios อยู่ ชอบ Vios เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ชอบสีขาว อยากหารถไมล์น้อย คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดตามไปดูในคลิปต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนนะฮะที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ บิว Vios มือสอง พบกันกับผมฮะบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สาขาใหญ่ครับ บริษัทเพชรยนต์นะฮะกรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่สาขาใหญ่แล้วนะ รถเพียบนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ คันตอนนี้นะฮะ แต่วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูนะตามคอนเซปต์ช่องของผมเลยนะครับ บิว Vios มือสองฮะ พาคุณผู้ชมมาดู Vios เข้ามาใหม่ คลิปที่แล้วผมถ่ายให้ดูไปแล้วนะครับ ที่มีเข้ามาใหม่ หก คันนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่น่าสนใจวันนี้แยกเดี่ยวให้ดูหนึ่งคันนะครับสำหรับคนที่มองหา Vios ไว้ใช้งานนะครับ รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยมีคอมเมนต์มาด้วยว่าคุณบิวขอดูทะเบียน ห้าศูนย์สองศูนย์ หน่อยไอ้ที่มันไมล์ ห้าหมื่น ต้นๆเนี่ยคันนี้แหละคุณผู้ชมครับ แล้วก็พี่ผมจำชื่อพี่ไม่ได้อ่าจำชื่อพี่เขาไม่ได้นะที่เขาคอมเมนต์มานะครับ ก็มาตอบสนองแล้วกันตอบสนอง need เขาว่าเขาอยากดูละเอียดละเอียดแบบแยกเดี่ยว stand alone จัดให้แล้ววันนี้นะครับ เรากำลังอยู่กับ Vios ตัวรองท็อปครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันสิบเก้า ฮะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับ มือเดียวจากป้ายแดงครับ ประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกครับ รถหน่วยงานเนี่ยข้อดีที่ผมแจ้งไปทุกคลิปเลยนะฮะ เข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลหรือทุก หก เดือนนะครับเวลาเขามีการเช่ารถเนี่ยไปใช้นะครับ มันจะออกในสัญญาเลยว่าทุกหมื่นโลคุณต้องเข้าศูนย์นะครับ จะมี จี พี เอส จับด้วยนะ เวลาเขาเช่ารถกันนะครับ จี พี เอส จะจับเลยหมื่นโลปุ๊บรถจะถูกเรียกเข้าศูนย์บริการนะครับ ทั่วประเทศอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะต้องเข้าศูนย์นะครับ หรือครบ หก เดือนจะต้องเข้าศูนย์ maintenance หนึ่งครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ครับ เลขไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โลครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สิบเก้า รถหน่วยงานครับ เข้าศูนย์มาโดยตลอดนะครับ โครงสร้างเกรด A ไม่มีการชนหนักหรือความจมน้ำครับ ราคาอยู่ที่ผมแจ้งไปเลยแล้วกันต้นคลิป จะได้ไม่ต้องรีรอกันนานนะ ใครถูกใจเรื่องราคาเรื่องเลขไมล์นะ เรื่องสภาพเดี๋ยวมาดูกันต่อในคลิปนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพั พันสี่ร้อย บาทนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ ปีนะครับสำหรับลูกค้ากลุ่มอาชีพข้าราชการและวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชี มีประกันสังคมนะครับ ก็เอาดอกเบี้ยพิเศษไปได้เลย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่แต่นะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพนะอยู่บริเวณใกล้ๆนะในกรุงเทพแบบว่าปริมณฑลนะครับแล้วสามารถเข้ามาเซ็นที่บริษัทเพชรยนต์เองได้นะครับแล้วลูกค้ามีเครดิตที่ดีนะครับมีผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตเกินไปขึ้นไปอะไรแบบนี้นะ ก็มีมีมีอะไรก็แล้วแต่ลองปรึกษาผมดูได้นะครับมีดอกเบี้ย สองจุดสามเก้า ให้อ่ะ บอกตามนี้เลยนะครับพร้อมกับรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลเข้าศูนย์ Toyota ฟรีหนึ่งปีนะครับอันนี้ผมแจ้งไปให้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยเนาะพี่ๆจะได้เข้าใจตรงกันนะครับประกันเครื่องเกียร์นะฮะฟรีหนึ่งปีนะครับไม่ใช่เข้าอ่าไม่ใช่เข้าอู่ทั่วไปนะไม่ใช่แบบอู่ข้างทางอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะเข้าศูนย์ Toyota นะครับศูนย์บริการทั่วประเทศเข้าได้หมดเลยฟรีหนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับตรงนี้ผมแถมให้นะกับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดคันนี้เลขไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โลครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันว่า สวยงามขนาดไหนสำหรับ โครงสร้างของตัวรถผิวพรรณ body ต่างๆคุณผู้ชมดูนะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อประมาณสองวันที่แล้วแล้วดูความเงาความงามของรถนะครับผมล้างขัดสีฉวีวรรณนะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้รอบคันนะครับตรวจสภาพรถให้ฟรีสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะก็จำพวกโครงสร้างนะครับเครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะห้องเครื่องนะครับช่วงล่างนะก็ตรวจสภาพตรวจเช็คให้หมดเลย หกจุดหลักๆนะครับแบ่งย่อยเป็นสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับแต่ไม่ได้ตรวจเองนะต้องบอกก่อนผมมีบริษัท third party นะครับธนาคารส่งมาตรวจเองเลยเพราะว่าธนาคารเนี่ยเขาก็อยากได้รถเข้าไปอยู่ในระบบของเขาดีๆรถเกรด A นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้การันตีได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่เพชรยนต์เลยผมออกสัญญาให้ว่าการันตีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับแล้วรถเนี่ยพอตรวจสภาพรถแล้วนะครับมันก็จะขึ้น cer เป็นใบ cer ให้บนตัวรถขึ้นเว็บไซต์ให้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนะสำหรับไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ครับสำหรับตัว Vios รุ่น Mid นะเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่โคมไฟหน้าคมๆไม่มีรอยขีดรอยข่วนอะไรเลยนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid คุณผู้ชมคันนี้นะไฟไฟหรี่เนี่ยเป็น daytime นะครับเป็น แอล อี ดี แบบ line guiding นะครับส่วน daytime running light ด้านล่างตรงนี้เขาเรียกว่า daytime running light นะฮะก็จะเป็น แอล อี ดี สี่ เม็ดนะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วอ่าเงาไหมสวยไหมนะสวยมากคันนี้นะครับ กระจังหน้า V shape เป็น Gen สามนะครับบางคนเรียก Gen สี่ เพราะว่าเป็นปีสิบเก้าบางคนเรียกว่า Gen สี่ แต่จริงๆแล้วมันคือ Gen สามนะสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะลูกค้าก็มาส่องแล้วนะเผื่อใครรีบต้องรีบจับจองนะนะเดินส่องกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อ่ะก็ดูต่อนะครับผิวพรรณรอบคันนะฝากระโปรงฝากระโปรงเรียบเนียนนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหิน นะเหลี่ยมสันตัวรถของฝากระโปรงนะครับคมชัดแบบนี้เลยนะครับงดงามเดี๋ยวผมพามาดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยววนเข้าโครงสร้างประตูฝั่งขวา ฝั่งซ้ายให้หมดก่อนนะครับล้อครับแม็กเดิมโรงงานนะครับดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยแล้วสำหรับ Vios รุ่น Mid นะเป็นเบรก เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับระบบขึ้นลงทางลาดชันนะครับ Hill Control หรือ เอช เอ ซี นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ก็ถือว่าเป็นรถที่แบบว่าอเนกประสงค์นะครับเครื่องยนต์ทน ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะผมต้องบอกว่าเครื่องยนต์โคตรทน Vios เครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แบบว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานปัจจุบันนะ Vios นะครับ อ่าเครื่องยนต์เนี่ยก็ยังใช้จนถึงปัจจุบันนะไปอยู่ใน Sienna นะครับหรือว่าเนี่ยพวก Altis นะก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์รหัส Duo วี วี ที ไอ เหมือนกันนะครับเครื่องยนต์ที่เรียกว่าโคตรอึดถึกทนเลยปัจจุบันพวกอ่า Altis โฉมปัจจุบันก็ใช้เครื่องยนต์ Duo อยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยยางครับเป็นยางกู๊ดเยียร์ดอกยางร่องยางแน่นๆนะครับดูนะฮะดอกยางร่องยางแน่นๆแบบนี้นะครับยางกู๊ดเยียร์เดี๋ยวผมขอดูปีให้นะว่าปีอะไรขออนุญาตส่องก่อนผมไม่ได้ส่องมาก่อนนะครับยางปียี่สิบเอ็ด อ่ะนะยางปียี่สิบเอ็ดนะ ใช่หรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอดูก่อน ปียางอ๋อตรงนี้คุณผู้ชมปียาง นี่ ปียี่สิบสองขออภัยนะครับปียี่สิบสองนะ ดูผ่านกล้องอ่ะมันอาจจะสว่างแต่เวลาผมดูเนี่ยมืดมากเลยคุณผู้ชมนะครับดอกยางร่องยางเหลือเยอะๆปีอ่ายางปียี่สิบสองนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อฮะเดิมๆนะครับแบบนี้เลยนะมาร์คสีโรงงานรอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับเดิมๆนะแบบนี้ โครงสร้างเกรด A นะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดครับ aerodynamic ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มลายลักยิ้มอะไรนะครับกระจกมองข้างแบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวก็ได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกระจกบานหน้าครับ Toyota ครับ Acoustic Glass นะครับเป็นกระจกนิรภัยซับเสียงสองชั้นนั่นเองนะครับกระจกเนี่ยเดิมทุกบานนะครับทุกบานเลยนะ Toyota ทุกบาน นะครับอ่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โลได้ตัวรองท็อปได้ Vios สีขาวไปขับนะสำหรับใครที่มองหา Vios เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วชอบรถสีขาวนะครับจัดได้เลยคันนี้แล้วคุณผู้ชมดูภายในเป็นไงหัวเบาะเนี่ยมีนะถอดสปาอยู่เพราะว่าทุกคันนะครับผมจะต้องถอดล้างสปาเนี่ยยังมีรอยน้องเช็ดไม่ดีเนี่ยเป็นรอยน้ำยานะครับก็จะเช็ดล้างเดี๋ยวผมจัดการให้อีกทีนึงเวลาพี่ๆจะออกรถกันนะตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับให้ดูสภาพโครงสร้างกันก่อนแล้วก็ภายในเนี่ยพวกเนื้อเบาะทั้งหลายนะครับเบาะ Vios รุ่น Mid จะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยหมดแล้วแน่นๆเลยทรงสปอร์ตนะครับพวงมาลัยนะ multifunction คิว ซี Part ครับนี่รถเข้าศูนย์มาตลอดเลยนะครับก็จะมี Q อ่า คิว ซี Part แบบนี้เข้าศูนย์อีกทีตอนหนึ่งอ่า ห้าหมื่นแปดพัน โลนะครับตอนนี้ไม่ ห้าหมื่นสามพัน โลนะครับก็ ไม่ต้องเข้าศูนย์แล้วเพราะว่าผมดูแลให้จากเพชรยนต์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปเข้าอีกทีนึงเลยตอนที่อ่า หกหมื่นสามพัน โลถ้าจะเข้าครบทุกหมื่นโลนะก็ไปเข้าอีกทีนึงเลยตอน หกหมื่นสามพัน โลวิ่งไปเลยอีก หมื่น กิโลสบายๆนะครับโครงสร้างไล่กันก่อนดีกว่าเดี๋ยวฟังก์ชัน option เดี๋ยวผมไปไล่ฝั่งคนขับอีกทีนึงนะครับตรงนี้ก็จะมีรอยเปื้อนน้ำบ้างเล็กน้อยนะมันเป็นเนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นรอยแบบว่าเขาล้างรถเฉยๆนะครับหัวน็อตเม็ดอาร์คครับเดิมๆนะหัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงไปสวยๆแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างรถเกรด A ครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับออกในสัญญาให้นะตรงนี้ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันสี่ร้อย นะครับได้ Vios ตัว Mid ใหม่แค่ ห้าหมื่นสามพัน โลไปใช้ผมมองว่า ไมล์น้อยมาก นะต้องแจ้งแบบนี้ว่าไมล์น้อยมากไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆแล้วได้รถสีขาวสภาพแบบนี้ไปใช้คุ้มครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อด้านหลังนะผมขออนุญาตเปิด ประตูหลังให้ดูเลยเบาะด้านหลังนะครับแน่นๆครับไม่มีรอยฉีกรอยขาดอะไรเนื้อผิวพรรณเบาะดีครับด้านบนฮะไม่มีรอยเจิมนะครับ อ่า สวยๆเดิมๆแบบนี้นะฮะโครงสร้างด้านหลังครับเปิดออกมากึ๊บ รอยคีบระบบโรงงานนะครับติดตั้งอยู่ครบถ้วนรอยคีบระบบโรงงานผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปเลยว่าคืออะไรนะครับก็คือรอยคีบที่ robot จากโรงงานเนี่ยเขาคีบตัวถังรถปุ๊บไปจุ่มสีก็จะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไล่ยาวไปเลย อ่าแบบนี้ นะครับด้านบนดูให้ครบนะดูรถกับผมบิวเพชรยนต์นะครับให้เหมือนกับว่าพี่มาดูที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับรีวิวกันแบบว่าเห็นจะๆเห็นชัดๆแบบนี้แกะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับแค่นี้พวกรอยเปื้อนเฉยๆอ่ะนะก็เดี๋ยว มันยังสปาไม่เสร็จพูดง่ายๆคือเขาเขาเพิ่งล้างขัดสีเสร็จอะแล้วผมก็หยิบมาถ่ายเลยเนี่ยหัวบงหัวเบาะยังไม่ได้ใส่เลยนะครับผมก็อยากให้พี่ๆได้เห็นกันก่อนนะว่าอ่ะผมมีเข้ามาแล้วนะ อยากได้แยกเดี่ยวใช่ไหมจัดให้ครับคลิปที่แล้วเป็นคลิปรวมนะมันไม่เห็นรายละเอียดตัวรถใช่ไหมครับมันเห็นแค่มีรถคันไหนบ้างสเปคเป็นยังไงนะครับวันนี้จัดให้แบบว่ารายละเอียดครบๆเลยไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ด้านหลังสวยไหมคุณผู้ชมเนี่ยไฟท้ายแบบนี้รถสีขาวนะครับไฟทับทิมมีให้เรียบร้อยโลโก้ Toyota โลโก้ Vios ติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับกล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับจอทัชสกรีนด้านหน้าก็จะเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังเลยนะครับเวลาใส่เกียร์ถอยปุ๊บมันก็จะโชว์ที่หน้าจอเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วรีโมทครับนี่ รีโมทกุญแจเป็นรีโมทแบบนี้เปิดฝาท้ายดู และดูที่หัวน็อตก่อนอันดับแรกนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงครับเดิมๆไม่เคยขยับ นะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับซีลครับเอาเล็บจิกเข้า นี่เป็นรอยเล็บเลยนะครับซีลเอาเล็บจิกเข้าปกติทั่วไปเลยฝาเดิมๆฝาเดิมๆเลยนะครับโครงสร้างด้านหลังครับคานนะฮะนี่ตะเข็บเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับไล่ไปเลย เนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆนะครับโครงสร้างด้านหลังครับขออนุญาตเปิดแผ่นด้านหลังมาให้ดูเครื่องมือไม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะครับแผงตั้งท้ายด้านหลังนะครับรอยซีลทางมะพร้าวสีขาวนะครับแผ่นแดมนะฮะนี่ลากยาวไปจนถึงด้านในเลยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับแผงตั้งท้ายตรงกลางนะครับนี่ซีลทางมะพร้าวสีขาวนะฮะนี่คือรถโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันสี่ร้อย นะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจมองหา Vios สีขาวนะครับไว้ใช้อยู่รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับทางเพชรยนต์การันตีให้ คนที่ติดตามผมอยู่อยู่แล้วนะครับบิวเพชรยนต์บิววีออสมือสองนะครับเข้าใจอยู่แล้วว่าผมขายแต่ Vios ซะส่วนใหญ่นะ อ่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมขาย Vios เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยาริสแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นผมคัดให้เรียบร้อยแล้วว่าคันนี้น่าเล่นน่าใช้ก็มาดูกันนะครับ สบายใจได้เลยในเรื่องของโครงสร้างต่างๆนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย นะก็จัดให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังต่อประตูฝั่งนี้ โครงสร้างนะครับ อึ๊บ นี่รอยคีบโรบอทโรงงานมีอยู่ครบถ้วนนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ นะครับลากยาวมาเลย นี่ สวยๆนะครับไอ้พวกนี้รอยเปื้อนเนี่ยผมลูบออกได้โอเคนะเคลียร์ๆกันไปนะครับ สนใจรีบติดต่อนะพี่นะสนใจรีบติดต่อนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย นะได้ตัวมิดตัวรองท็อปไปใช้แล้วก็ ได้ในส่วนของพวกนี้รอยเปื้อนลูบออกได้หมดเลยนะครับได้ในเรื่องของตัวรองท็อปไปใช้ได้ไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โลไปใช้นะครับและผ่อนอยู่แค่ หกพันสี่ร้อย รถหน่วยงานเกรด A นะครับไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรถเข้าสู่ตลอด ทุกหมื่นโลทุกหมื่นโลนะครับรีบติดต่อมานะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาพูดคุยรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับไล่ดูโครงสร้างก่อน ขออนุญาตปิดไฟแป๊บหนึ่งอ่ะนี่โครงสร้าง นี่นะครับหัวนงหัวน็อตเดิมๆเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับไล่เรียงครบๆทุกเม็ดแบบนี้ สวยนะคุณผู้ชมคันนี้ใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าไมล์น้อยนะครับไมล์น้อยจริงๆเนี่ยถามว่าไมล์น้อยกว่านี้มีไหมคุณบิวโอ้โหพี่ไมล์น้อยกว่านี้มันหายากแล้วนะแต่มีนะอ่านะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันคันนี้แต่ถ้าอยากได้ไมล์น้อยนะมีไมล์สามหมื่นเก้าพันโลด้วยแต่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะแพงกว่ากันหมื่นหนึ่งรับได้ไหมถ้ารับได้โทรมาครับถ้ารับได้โทรมานะครับหัวน็อตครับเดิมๆไม่เคยขยับน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับสติกเกอร์ฮะอ่าน้ำอ่าเขาเรียกว่าสติกเกอร์ลมยางนะครับติดตั้งอยู่ครบถ้วนไม่ลอกไม่ถลอกสติกเกอร์ลมยางไนโตรเจนติดอ่าอยู่ครบถ้วนแบบนี้ นี่ อ่ะประมาณนี้นะครับพวงมาลัยครับ multifunction หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยเป็นสามก้านพวงมาลัยเนี่ยเป็น power ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะเป็นพวงมาลัย อี พี เอส นะครับ power ไฟฟ้านะ multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ control ในเรื่องของเครื่องเสียงครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเครื่องวิทยุนะครับตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ Airbag มีให้คู่หน้าฮะระบบ traction control ครับตัวนี้มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ traction control ก็คือ วี เอส ซี นะครับการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีนั่นเองนะครับตรงนี้ก็มีให้สำหรับ Toyota Vios เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นบนตัวรถเรามาดู อ่าเลขไมล์แล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องกันดูดีกว่าอย่าเพิ่งกดปิดนะพี่นะเดี๋ยวท้ายคลิปผมพาไปเปิดดูหน้าห้องเครื่องหัวนงหัวน็อตต่างๆโครงสร้างคานทั้งหลายนะครับว่าเดิมขนาดไหนเดี๋ยวไปชม สตาร์ทเครื่องเดียวติดนะครับผมเปิดประตูรถไปด้วยได้ยินเสียงสตาร์ทชัดเจนนะครับดูเลขไมล์ครับ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรคุณผู้ชม หาจากไหนครับ Vios รถปีสิบเก้าผ่านมาห้าปีเฉลี่ยการใช้งานเนี่ย หนึ่งหมื่น โลต่อปี พี่การใช้งานรถ หนึ่งหมื่น โลต่อปีคือมันน้อยมากนะครับปกติเราขับกันเนี่ยโอ้โหคันนี้รู้สึกว่าจะประมาณ แปดถึงเก้าร้อย โลเองต่อเดือนนะผมขับรถเดือนนึงก็ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย โลแล้วนะผมขับแค่ไปกลับที่ทำงานกลับบ้านนะครับคันนี้ถือว่าใช้งานน้อยมากจอทัชสกรีนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงเพลงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อ่ะจอทัชสกรีนนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วใส่ ดี วี ดี ได้ด้านบนนะครับรองรับในส่วนของอ่า T-Link นะครับได้ ยู เอส บี ได้ Bluetooth ได้นะครับตรงนี้ก็ครบๆเลยพร้อมกับกล้องถอยแบบนี้ชัดเจนนะครับกล้องมองหลังนะก็มีให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid แอร์ครับด้านหลังเป็น แอร์ Auto เรียบร้อยหมดแล้วนะครับพร้อมใช้งานเลยแอร์เย็นเจี๊ยบเพลงเพราะนะฮะอ่าเกียร์ เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed เป็นขั้นบันไดนะครับหัวเกียร์หุ้มหนังมาแล้วก็ตกแต่งมาในเรื่องของลายที่เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับเป็นดำเงาถ้าเป็นรุ่นที่ต่ำกว่าตรง Mid นะมันจะไม่ใช่สีดำเงาแบบนี้มันจะเป็นสีดำด้านนะครับตรงนี้ก็เพิ่มความสวยงามมาให้สำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid คันนี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พี่แล้วดูเลขไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โลแล้วเอาไปผ่อน หกพันสี่ร้อย บาทรีบตัดสินใจนะครับเบอร์โทรผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิปแล้วนะฮะอ่าซื้อกับผมได้โดยตรงเลยนะครับไม่ต้องผ่านแอดมินไม่ต้องผ่านโอเปอเรเตอร์นะก็เป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์นะยินดีให้บริการเลยเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันนะครับว่าสวยเดิมเป็นยังไงนะครับดูตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูครับเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับดูนะความสะอาดสะอ้านหน้าห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์ครับ Duo วี วี ที ไอ นะครับสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับหนึ่งร้อยแปด แรงม้าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันครับคุณผู้ชมและเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับรองรับน้ำมันสูงสุดถึง อี แปดสิบห้า นะครับแต่ส่วนมากไม่มีเติมกันแล้ว อี แปดสิบห้า ทุกวันนี้พูดกันตามความจริงนะครับเติม เก้าสิบห้า แหละนะแพงกว่ากันไม่เยอะแต่ได้ความถนอมเครื่องนะฮะโครงสร้างของเครื่องยนต์ครับไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมเลยหัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องเต็มกำลังนะครับเปิดแอร์ด้วยนะก็เครื่องยนต์ทำงานเต็มที่จะได้ยินเสียงเครื่องชัดเจนนะครับว่ามีเสียงผิดปกติอะไรหรือเปล่าเครื่องยนต์สั่นไหมอะไรไหมนะครับนี่ให้ดูชัดๆแบบนี้นะครับสติกเกอร์มอกเบ้าโช้คคุณผู้ชมดูเบ้าโช้คครับเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้จะต้องดูหลักๆเลยถ้าเบ้าโช้คมีรอยบุบรอยบุ๋มรอยแกะรอยแงะไม่ควรซื้อเด็ดขาดนะครับอันนี้เดิมๆครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆนะครับตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะสติกเกอร์มอกไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับเดิมๆแบบนี้หัวน็อตคานหัวน็อตแก้มทั้งหลายเดิมๆครับหัวน็อตตัวในใสกลิ้งนะหัวน็อตฝากระโปรงครับมีแต่รอยเปื้อนนะครับอันนี้ไม่เคยขยับนะครับมีแต่รอยเปื้อนอ่าเปื้อนฝุ่นเฉยๆนะครับตาปั๊มโตโยต้าฝากระโปรงเดิมแท้นะครับหัวน้องหัวน็อตเดิมๆหมดเลยอ่ะไล่ดูโครงสร้างคานไม่คดไม่งอนะครับหัวน็อตคานหน้าคานหน้าขวาเดิมๆนะครับไล่ไปเลยยาว นี่หัวน็อตคาน อ่าเดิมๆนะครับไม่เคยขยับไฟหน้าครับไทยโคยโตะเดิมแท้จากป้ายแดงนะสวยๆแบบนี้นะครับเบ้าโช้คครับเดิมๆครับ อ่าไม่มีโดนแกะโดนแงะนะฮะเบ้าโช้คเดิมๆเสียงเครื่องยนต์เดินแบบเต็มกำลังแบบนี้เลยนิ่งๆนะครับหัวน็อตฝากระโปรงครับ ลากยาวขึ้นมาครับ สติกเกอร์ น้ำยาปรับอากาศนะครับ สติกเกอร์เหรียญบาทติดตั้งอยู่ครบถ้วนแบบนี้นะครับ ซีลด้านบนเอาเล็บจิกเข้าให้ดูนะครับ ซีลด้านบนเอาเล็บจิกเข้าเป็นรอยเล็บนะฮะ ฝากระโปรงเดิมแท้ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ สนใจไหมพี่ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดตัวรองท็อปนะครับ สีขาวก็ถามในเรื่องของความหายากหรือไม่ยากเนี่ย ถ้าเป็นเพชรยนต์น่ะไม่ได้ไม่ได้หายากมากเกินไปนะครับ ก็หาได้มีเข้ามาเรื่อยๆ แต่เลขไมล์ระดับเนี้ย ไม่ค่อยเห็นนะ ถ้าพี่มองหา Vios แล้วหาไมล์น้อยอยู่อยากได้รถสดๆแบบนี้ไปใช้นะครับ รีบติดต่อมานะครับ มีอยู่ไม่กี่คันตอนนี้เข้ามาล็อตใหม่ คลิปที่แล้วที่ถ่ายให้ดูนะครับ มีประมาณ สี่ห้า คันนะสำหรับตัวไมล์หลักหมื่นนะครับ ก็มีคันนี้ไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โลนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจและทะเบียนก็สวยด้วย ห้าศูนย์สองศูนย์ นะครับ ไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โล คุณผู้ชมเฉลี่ยการใช้งานเนี่ยปีหนึ่งอ่ะหมื่นโล ผมให้เลย ปีหนึ่งหมื่นโล ต่อเดือนเนี่ยแปดร้อยเก้าร้อยโลต่อเดือนเอง ใช้งานน้อยมาก สภาพรถแบบเกรด A แบบนี้น็อตไม่เคยขยับสักตัวเดียวนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิด ปี สองพันสิบเก้า ครับ ตัวรองท็อปเลขไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โล กับราคาที่ขายอยู่เพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย ครับ ใครสนใจรีบติดต่อมาครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับ เบอร์โทรผม แอดไลน์ได้ แอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลย ยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับ สวัสดีครับ